การใช้งานเหยื่อกำจัดหนูผลิตภัณฑ์ชีวภาพ เหยื่อกำจัดหนูสูตรชันยาเรือ ไม่ใช้สารพิษสารเคมี วิธีการใช้งาน นำเหยื่อไปเทกองบริเวณที่หนูวิ่งหนูชุกชุม เห็นหนูเยอะๆ หรือบริเวณที่มีมูลของหนูเยอะๆ เทกอง 2-3 ซองต่อ1กอง อย่าประหยัดเหยื่อ การประหยัดเหยื่อ จะทำให้หนู ได้กลิ่นน้อย เหยื่อตัวนี้รายการนี้จะมีกลิ่นที่หนูชอบทำกลิ่นไว้ ยิ่งกองเยอะเท่าไหร่กลิ่นจะแรง หนูจะวิ่งตามมากินกัน ฉะนั้น การเทกอง เน้นปริมาณการกองให้เยอะๆ เพราะผลิตภัณฑ์นี้ไม่ใช่สารพิษสารเคมี ไม่ใช่ยาเบื่อ ปริมาณการกินจะมีผลต่อการ หนีหายของหนูไปหรือตายของหนู การตายของหนู หนูจะไม่ตายในบ้าน จะไปตายนอกบ้านหรืออาจจะหนีไปเลย เหตุผลเพราะชันยาเรือมีทำหน้าที่ เข้าไป ลดปริมาณน้ำในร่างกาย หรือเรียกง่ายๆว่าการซับน้ำ น้ำในร่างกายหนูจะ น้อยลงลดลง ทำให้หนูเกิดความร้อน หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าเบมคาร์บอลิซึม กระบวนการนี้จะทำการเผาผลาญน้ำในร่างกาย ทำให้หนูร้อน ร้อนถึงขนร่วง เพราะฉะนั้นคือหลังจากเหยื่อหายไปแล้ว หนูก็จะหายไปด้วย ภายใน 2-3 วัน การใช้งานบนฝ้าโดยปกติแล้วช่างจะ เปิดช่องไว้1ช่องเขาเรียกว่าช่อง service ช่องนี้จะอยู่ในบริเวณครัวหรือตามห้องน้ำให้เปิดช่องขึ้นมานำเหยื่อไปเทกอง บริเวณใต้ฝ้า ให้เยอะๆเข้าไว้ 5-10 ซอง ให้กองใหญ่ๆกินจะได้แรงๆหนูจะได้วิ่งตามกลิ่นมากินกัน ให้หนูกินปริมาณเยอะๆหนูจะได้อยู่ในบ้านไม่ได้แล้วก็หายไปจากบ้าน ง่ายๆแค่นี้ วิธี การใช้งาน อีกอย่าง อย่าไปสัมผัสเม็ดเหยื่อ หรืออย่าไปแตะเม็ดเหยื่อให้นำเหยื่อไปเทกองกับพื้นได้เลย อย่าใช้ภาชนะรองหรือกระดาษรอง ให้ เทกองกับพื้นโดยตรง ถ้ามือไปแตะเหยื่อหรือถูกเม็ดเหยื่อให้นำเหยื่อทิ้งไป การเทกองง่ายๆในถุง ในซอง บรรจุภัณฑ์จะมีถุงซิปอยู่ เปิดถุงซิปมาเทกองได้เลยไม่ต้องสัมผัสเม็ดเหยื่อ ง่ายแสนง่าย ทิ้งไว้กองทิ้งไว้ 2-3 วัน หนูหายจากบ้านเราไปแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าหนูภายใน 2-3 วันหนูยังไม่ไกลออกจากบ้านไป หรือยังไม่หายไป หรือไม่กินเหยื่อ ให้ทำการเปลี่ยนจุดหาภาชนะหรือกระดาษตักไป เทเปลี่ยนจุดห่างจากจุดเดิมไปประมาณ 1-2 เมตร เปลี่ยนไปสัก 2-3 ครั้ง เดี๋ยวหนูก็จะกินเอง การใช้งานง่ายๆแบบนี้ทรงประสิทธิภาพไม่ทิ้งกลิ่นไม่ทิ้งซากไม่ทิ้งศพ ไม่ต้องกังวลใจว่าหนูจะมาตายในบ้านในเรือนส่งกลิ่นเหม็นให้รำคาญใจ ทำให้ถูกวิธีถูกต้องถูกวิธีได้ผลแน่นอน ไม่ต้องมาเดือดร้อน กับปัญหาต่างๆหลังจากการใช้งาน ทำตามคำแนะนำนะครับ มีปัญหาใดๆโทรมา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ เบอร์โทร 081-613-5175 หรือ Line ID 081-613-5175 ติดต่อมานะครับ ถ้าเกิดมีปัญหา แต่ให้ใช้งานตามคำแนะนำเบื้องต้นก่อน สวัสดีครับ